สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำผักใบเขียวผสมน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราดอยคำนะครับไทยที่ซื้อมาเพราะว่ามันใหม่นะจ๊ะอันนี้เพิ่งเป็นตัวที่ออกใหม่นะครับเมื่อเขากล้าทำขายหรือว่ากล้ากินนะจ๊ะอ่ะตรงนี้นะครับมีคำว่าเจนะครับดังนั้นคนที่กินเจทานได้ ในส่วนนะครับที่เป็นผักใบเขียวนะครับเราก็จะได้มาเป็น น้ำโชรีนน้ำคะน้าน้ำผักเคลแล้วก็น้ำแตงกวา มีสี่อย่างนะจ๊ะส่วนในเรื่องของน้ำผลไม้นะครับก็ได้เป็นน้ำสับปะรด น้ำฝรั่งเขียวแล้วก็น้ำส้มมากินกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะได้จะเขย่าก่อนกินนะจ๊ะ นี่ เทลงมาอ่าสีเขียวนะครับตามคอนเซปต์ เออดูไกลๆก็เหมือนน้ำเขียวเนี่ยที่มันเป็นพวกน้ำผักนะครับที่เขาปั่น <laughs> เฮ้ย โอเคเลยนะ น้ำ celery อ่ะมาเลยนะครับคือกินเนี่ยโอ้โหแบบถ้าเกิดใครกิน celery ปั่นเนี่ยเนี่ยกิน celery มาเลยคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ เขาบอกก่อนนะครับว่าใครที่ชอบ celery นะครับตัวนี้ได้เลยมันจะมีรสชาติของน้ำ celery นำนะครับเพราะถ้าอ่านตามส่วนประกอบเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ celery นะครับแล้วก็ มีความเป็นผักใบเขียวอ่ะอย่างเช่นไอ้พวกคะน้านะครับกับแตงกวามาแต่ว่าคะน้าเนี่ยมันเหมือนพวกผักชีมากกว่านะสำหรับพี่อั้นนะ มันพวกผักชีฝรั่งมากกว่าแต่ว่าที่มันเป็นน้ำคะน้าไงแล้วก็จะมีเรื่องความหวานนะครับก็จะเป็นความเป็นส้มกับสับปะรดอ่อนๆออกมาโอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบน้ำ celery นะครับที่แล้วก็มีกลิ่นพวก มันเหมือนผักชีฝรั่งอ่ะแล้วก็แบบคะน้าแบบผักอ่อนๆออกมานะครับตามมาด้วยความ หวานของ น้ำส้มกับน้ำสับปะรดโอเคใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ <laughs> โอเคครับเป็นจบการรีวิวคลิปนี้เป็นแค่นี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ